สวัสดีนะคะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมในวันที่ ยี่สิบสอง ให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผลฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่แอดให้ไปนะคะ เข้าปังๆที่ฮานอยพิเศษก็เข้า แปดสี่ นะคะ แล้วก็ฟันรูดสี่นะคะ เข้าบนล่างนะคะ แล้วก็มาเข้าตรงๆฮานอยปกตินะคะ เข้า ศูนย์สี่สี่ นะคะ แอดให้ สี่สี่ ไปนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ แนวทางในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะในตารางมี แปด มี ศูนย์ มี สาม มี เจ็ด มี ศูนย์ มี มีเก็บมี สาม มี ห้า นะคะ ฟันรูดที่ สาม นะคะ ฮานอยรวมในวันที่ ยี่สิบสอง แอดให้ไปเน้นๆไปที่ สาม นะคะ ฟันรูดที่ สาม นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ตัวจับคู่นะคะ คู่แรก แปด สี่ แปด เจ็ด แปด สาม แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สาม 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 ห้า นะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแค่การคิดคำนวณ ไม่มีใครรู้ได้นะคะ ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ สวัสดีค่ะ แอดขอจบ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ